ดอกกุหลาบนี่เคยซื้อให้ผู้หญิงบ้างไหมตอนเด็ก
ไม่เคยเสียตังค์กับดอกกุหลาบ
ๆหรอ
เสียแต่เงินเสียแต่เงิน
อันนี้เชื่อ บ้านรถพี่ยังเคยเลย
มันเป็นหนามทิ่มตำ ความรักเราจะเจ็บปวด
โอ๊ยตายละโอ๊ยเหนื่อยมาก
มันตายแล้วเหรอ
ฮะมันไม่ได้จัดพวงหรีดนะ พี่
เอาไปให้มันทำไม
จัดพวงหรีดเหรอ
เอาให้มันทำไม
มันรับปริญญา
อันนี้เลย พูดดิวันนี้นะครับ เขาอยู่ที่ปากคลองตลาดมาดิ
ครับเป็นเวลา8 โมงเช้า
8 โมงเช้าแต่กว่าจะตื่นนี่ต้องตื่นแต่เช้า
ตื่นตั้งแต่6 โมงอ่ะตี 5วันนี้เราอยู่ที่ปากคลองตลาดแล้วก็จะมาซื้อดอกไม้ วัตถุดิบ
เอาไป แต่งที่ร้านดอกไม้แล้วก็
ร้านดอกไม้ที่ดีที่สุด
ในย่านนั้น
ใช่เพื่อที่จะไปเซอร์ไพรส์น้องดีม น้องดีมของเรา
มันตายแล้วเหรอ
ฮะมันไม่ได้จัดพวงหรีดนะ พี่
เอาไปให้มันทำไม
จัดพวงหรีดเหรอ
เอาให้มันทำไม
มันรับปริญญา
วันนี้ตื่นเต้นนะที่น้องดีมรับปริญญา
ใช่
เพราะว่ากูไม่เคย
เดี๋ยวลูกพี่ก็ไป
เฮ้ยลูกกูก็ไม่เรียนสูงขนาดนั้น ทีนี้เราก็เมื่อเลือกไอ้พวงหรีด
ดอกไม้
ดอกไม้
เลือกดอกไม้ก่อน
แต่ว่า มันอยู่ที่เราจะออกแบบยังไงก็ได้
ถูกต้อง
ว่า
หรือเรามีโจทย์ไหม
ในหัวกู
โจทย์อันนี้เรามี reference จากเจ้านายมาเพราะเนี่ยเจ้านายจะมาคุมงานด้วยนี่นะคะเป็นโจทย์แรก มันคือ ดอกที่เจ้านายชอบนั่นก็คือ
ทานตะวัน
ดอกทานตะวัน
sunflower
อีกอันนึงจะเป็นประมาณนี้นะคะ
เป็นดอกกุหลาบ
เป็นดอกกุหลาบ
อันนี้สวย
เพราะฉะนั้นน่ะก็คือง่ายๆดอกหลักก็คือทานตะวันกับกุหลาบไปฉุบกันว่าใครจะได้ทานตะวันใครจะได้ดอกกุหลาบแล้วก็ไปซื้อ
กูจะเอาทานตะวันทานตะวันจัดง่าย
ได้ผมเอาดอกกุหลาบก็ได้
ไม่ต้องเป่านะทั้งนั้น
ไม่ต้องเป่าหรอก
ไม่ต้องเป่า
โอเค
ผมเอาทานตะวัน
ไปเดี๋ยวเจ้านายเขาจัดเจ้านายเขาชอบจัดคุณฮารุ
นี่กุหลาบ
หอม
เนี่ยไงจัดสวย
เอาสีชมพูขาว
ใครทำเลยค่ะใครทำเลยใครทำ
ตะวันเป็นดอกๆอันนั้น60
คนที่ขายขายดีขายหมดเจ๊ทุกวันเลย
ไม่มีส่วนลดอะไรเลยเหรอครับ
ไม่เรา
เก้าเมียมีเก้านิดหน่อยเก้ามีนิดหน่อย
สีไหนก็ได้ที่โรชอบอยากให้น้อง
นะ
ก็มีสีส้มสี
มันมีความหมายแม่พี่
อันนี้
ก็หมายว่าน่ารักอ่อนหวาน
ดอกกุหลาบเหรอครับแม่
ผูกพันใกล้ชิด
ไม่ให้แล้วถ้างั้นไม่อยากใกล้ชิดมันไม่อยากใกล้ชิดมัน เอาสีชมพูกับสีขาวก็ได้ครับ
สีชมพูกับขาวนะคะ เอาไซส์จัมโบ้ไปเลยเนาะ
ไปฝากแฟนนะฝากลูกหลาน
เป็นรุ่นน้อง
ไซส์นั้นเท่าไหร่คะ
150 บาท
ได้แล้วสองอันใช่ไหม อ่ะลุงกับโลไปดูของแต่งของลุงก็ได้60 บาท นั่นน่ะเห็นป่ะมัน
แล้วของผมอ่ะ
พี่ทิก็ต้องใช้เหมือนกันไง
ทานตะวันอ่ะ
เดี๋ยวทานตะวันเราค่อยไป ไปดูของแต่งก่อนก็ได้
นี่ไงพี่ทิศ
มาสีนี่ไง มันเป็นใบ
ใบยูคา
ฮะ
ใบยูคา
ใบยูคาเขาดิ
นี่ไงตะวัน
นี่ทานตะวันเยอะแยะเลย เจ๊ทานตะวันเท่าไหร่ครับเนี่ย
120อันนี้100
เอา100อ่ะ
นี่อ่ะนี่ดอกใหญ่
นี่เนาะ
เออ
มันจะได้เด่นๆ นี่ได้แล้วหนึ่ง
ต้องซื้อของตกแต่งด้วยไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
ซุยกง ดอกซุยกง
ดอกอะไรดิ
ซุยกงกอกกก
นี่ไง
เออนี่
สีเหลือง
สีเหลืองตัดกับขาวสวยแล้ว
แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาแบ่งกับกูด้วยกู
มันต้องใช้อะไรอีกอ่ะเนี่ยเรา
สักอันไหม
จริงๆอ่ะเราซื้อแบบเนี้ยเนี่ยช่อแล้วก็หยิบให้มันก็ได้นะ หรือว่าไม่ได้ต้องไปจัดเพื่อความสวยงาม
เพื่อความสวยงามเอาสุยไปอันหนึ่ง
ซุยกง
สุย
ซุยกกก็เยอะนะที่เนี่ยมากันได้นะครับใครอยากได้ดอกไม้
24 ชั่วโมง
จริงเหรอเปิด24เลยเหรอแล้วต้นดอกไม้ไม่เหี่ยวเหรอ
ถามพี่เขาดิ
เปิด24ดอกไม้ไม่เหี่ยวเหรอ
แช่น้ำอ๋อเนี่ยเขาอยู่ในอุณหภูมิเขาอยู่ในอุณหภูมิที่องศาที่ถูกต้อง
เฮ้ย
โทรตามแล้ว
คุณฮารุคุณฮารุ
ฮัลโหลค่ะพี่รู้
เราทำไมต้องสะดุ้งขนาดนั้นวะ
ตอนนี้ซื้อดอกไม้เสร็จแล้วค่ะพี่รู้เดี๋ยวกำลังจะไปดูของนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ร้านพี่เหรียญละค่ะ
ไปเจอกันที่ร้านดอกไม้เจ้านายมารอแล้ว
เจ้านายมารอเดี๋ยวให้เจ้านายจัดดีกว่า
ดูว่าเจ้านายจะจัดเขาจัดเป็นอยู่เหรอเจ้านาย
เขาเรียนพี่รู้บอกเขาเคยเรียน
จัดดอกไม้
เรียนจัดดอกไม้แล้วเขาไม่รอดเขาก็เลยออก
แล้วเขาให้กูมาเอาทำแพ้อะไรตรงเนี้ย <laughs> เขาเรียนจัดดอกไม้ไปโอ้ย เอ้า
มีเพลงเกี่ยวกับกุหลาบไหม
มีเยอะนะ
มีที่ชอบร้องอ่ะกุหลาบเลย
กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟังนั่นอันนี้เพราะอันนี้อีสานเขาชอบกันเอารถแห่ไปเลยไม่ทั้งนั้นเอารถแห่ไปไหม
ดอกกุหลาบนี่เคยซื้อให้ผู้หญิงบ้างไหมตอนเด็ก
ไม่เคยเสียตังค์กับดอกกุหลาบ
หรอ
เสียแต่เงินเสียแต่เงิน
อันนี้เชื่อ บ้านรถพี่ยังเคยเลย ใช่ไหม ที่ดินบ้านเสียกับผู้หญิง
เอาให้เขาเขาจะได้ทำมาหากินตายไปเราไปไม่ได้หรอกซื้อไว้
<laughs> สวัสดีพี่ออน
สวัสดีครับ
นี่คือพี่ออนที่จะมา
สวัสดีค่ะ
มาสอนเราจัดนะฮะ มันจัดยากไหมพี่ถามจริงดอกไม้
จริงๆไม่ยากค่ะ ไม่ยาก
โอ้ผมเห็นเขาต้องไปเรียนไปอะไรกัน
ใช่จริงๆต้องเรียนพื้นฐานนิดนึงพื้นฐานก็คือสอนการจับการเข้ามุมการเลือกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้คือต้องตั้งแต่เลือกดอกไม้เลยผมก็เลือกมา
โอเค อันนี้ได้
ผมเลือกตามราคาเลยครับ
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วมันจะบานไหมอะพี่ออน
บานเราแกะอันนี้ออกก็บานแล้วค่ะ
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
เริ่มจาก
ตัดกระดาษออกก่อนนี่
ใช่ค่ะ
จัดดอกไม้นี่มันเป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งเสียบไปตรงนี้มันจะความหมายเปลี่ยนแล้วนะมีความหมายนะการจัดดอกไม้อะ
ใช่ค่ะ
นะ
จำนวนดอกก็มีความหมาย
นะฮะเห็นไหม
ใช่
อันนี้คือจุดประสงค์คือเราไปให้เขาแบบ congratulation นะครับ
โอเค
คืออะไรวะ
อันนี้
นี่อันนี้เราไปซื้อมา
อันนี้มีหนาม
แบบดีดอกกุหลาบนี่ถ้าเป็นจริงๆแล้วถ้าเป็นผู้หญิงไม่น่าให้นะ
ถ้าขยันพูดยืนหน่อย
มันเป็นหนามมันเป็นหนามทิ่มตำความรักเราจะเจ็บปวด
โอ๊ยตายละโอ๊ยเหนื่อยมากโอ้ความรักเราจะเจ็บปวด
บางทีเอาดอกกุหลาบไปให้สาวอย่างนี้เราไปนั่งคุกเข่าแล้วเอาหนามเนี่ยเอาออกให้เขาไหม ผม
รู้ไหมทำไมเขาพูดอย่างนี้
คุณลูกไม่ต้องฟังเสียงนกเสียงกานะคะคนแถวนี้นะคะ
ดอกทานตะวันก็มีความหมายนะ
ก็หมายว่า
กินได้ด้วยอะไรด้วยสุขภาพเพื่อสุขภาพดอกทานตะวันอ่ะ
เริ่มเลยครับพี่อ่อนนะเราไปฟังเขาเยอะ
จับอันนี้เป็นที่รูดหนามค่ะเรารูดหนามก่อน
นี่ไงไม่ทิ่มทำแล้วนี่ไง
ไม่ทิ่มตำแล้ว
คือรูดทั้งใบเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเหลือแค่สักสองใบข้างบนก็พอ
แล้วก็รูด
รูดลงไปเลย
เบาๆค่อยๆรูด
กลัวมันขาด
เดี๋ยวออนทำให้ดูก่อนนะ ทำแบบนี้
กว่าจะไปถึง
จับอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็รูดแค่นี้ไม่ต้องขูดอันนี้ออก
อ๋อไม่ต้องขูดเปลือก
ไม่ต้องขูดไม่ต้องขูดไม่ต้องขูด
จะปอกเป็นมะม่วงเลย
เราอยากได้กี่ดอกคะในช่ออยากจัดกี่ดอก
มันต้องกี่ดอกครับพี่แล้วแต่เรา
ใช่แล้วแต่เราเลย
มึงเอารูปคนที่มึงจะให้นะให้เขาดูไหม
เอารูปหน้าตาแบบนี้พี่หน้าตาแบบนี้
นี่หน้าตาแบบนี้
น่ารักอยู่
น่ารักเหรอครับเนี่ยนี่ถ้าผมมีแฟนแบบนี้ผมบวชไม่สึก
ไป
นี่เอา
สัก10 ดอกได้ครับ
โอเค
อย่างละห้า
สีละห้าดอก
สีละห้าดอกได้ครับรูดก่อน
นั่นแหละสวยงามเห็นไหม
ต้องเอี่ยมไหมฮะ
พอแล้วค่ะ
พอมันจะไม่สวยไงเดี๋ยวไม่เห็นความเขียว
เสร็จแล้วก็พักไว้ในนี้ก่อนใส่จัดการก่อน
เขาก็บอกว่าแค่ให้เอาหนามออกไอ้นี่เราก็ต้องเอาออกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องเอาออกเดี๋ยวทีหลัง
กุหลาบสีขาวนี่มีความหมายว่าอะไรพี่
ความหมายก็คือว่ามันว่างเปล่าอ่ะ ว่างเปล่ามันไม่มีอะไรเลยมันว่างเปล่ามันแบบ
คือ มันแล้วแต่ ราคาครับมันแล้วแต่ ราคา
จำนวนขึ้นอยู่กับจำนวน
มันคิดยังไงครับเวลาเราจัดดอกไม้เนี่ย
อยู่ที่จำนวนดอกค่ะถ้าเกิดเป็นกุหลาบถ้าเป็นช่อกุหลาบ
ก็คิดเป็นดอก
คิดเป็นดอกแล้วก็มีค่าจัดบวกเพิ่มเข้าไปค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับพี่ยอน
เรียบร้อย แล้วก็ในช่อเหมือนจะต้องมีดอกแซมด้วย
ดอกแซมก็คือเป็นดอกไม้อื่นที่มาแซมดอกไม้หลักก็คือเป็นกุหลาบ
ใช่ค่ะดอกแซมก็จะมีเป็น พวกนี้อันนี้พวกนี้เลือกได้เลย
หลาย แต่ผมซื้อมาหมดแล้วนะผมมาซื้อมาหมดแล้วครับ
โอเคค่ะ
ดอกแซม
อย่าไปบอกเขา อย่าไปบอกเขาซื้อจากปากคลอง แต่ในคลิปก็มีบอกแล้วนะซื้อจากปากคลองพี่ออนเรียนนานไหมครับดอกไม้จัด
เรียน10 วีค่ะวีละหนึ่ง
ดูดิ
เรียกว่า
คุณนายเดินไปให้เขาดูหน่อย
เสร็จแล้วเหรอ
ดูดิ
นี่ของไอเรนก็เสร็จแล้ว
ต้นไม้แคะต้นไม้แคะ
อันนี้ต้นไม้หรือเด่น
ต้นไม้ดูดิต้นไม้เตี้ยเหมือนเด่นเลย ดอก
แล้วนี่เอาออกยังไงครับ
แพงนั่นแหละ
ตัดได้เลยค่ะตัดตรงนี้ได้เลย
อันนี้มันดอกอะไรนะ
อันนี้ baby breath ค่ะยิปโซอีกชื่อหนึ่งคือคนจะเรียกยิปโซมากกว่ายิปโซฟิลา
อีกอันหนึ่งยิปซี
อีกอันนี้ยิปซีใช่ไม่ใช่ค่ะอันนี้ซุยอันนี้เรียกซุย
ซุย
แล้วมันมาเป็นกอกออย่างนี้เราจะเลือกยังไงครับ
เราเลือกที่
ตามความเหมาะสม
จริงๆอะมันต้องขยายออกมาให้มันแบบเหมือนบานๆนิดนึงค่ะ
ดึงเงี้ย
ใช่แล้วโอเค
เลือกเอาเลือกเอา
ดึงบานๆเราต้องจุ่มไปในนี้ไหมครับ
เอาพักไว้ในนี้ก่อนก็ได้
อันนี้มันหัก
สวยจังเลย
หักตัดออกได้เลยไม่เป็นไร โอเค ต่อไปตัดช่อ
พี่เนยจะไปให้ใคร ให้หรือเปล่า เพื่อนพี่ดีมสวยๆเยอะนะ ฮะไม่สนใจเหรอไปลูกไปไม่มีละไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วไปคือช่อหนึ่งมันตัดนานไหม
ถ้าเกิดว่า
ถ้าเราชำนาญก็จะแป๊บเดียว
ประมาณ20 นาทีต่อหนึ่งช่อค่ะ
20 นาทีเลยเหรอ
เขาต้องดูหน้าตาคนที่ให้
อันนี้คือขยำขยำก็ได้นะถ้าเป็นไอ้คนเมื่อกี้
อันนี้ แต่ง ดึงอันนี้ออกค่ะดึงตะข่ายออก
ครับเราก็
ฉีกเลย
ฉีกได้เลย
นะกลัวเจ็บอีกแล้วเวลากูดู
แล้วมันจะทำให้มันบานๆ
กูก็ดูสอง
อุ้ยมันบานเองเลยเหรอ
ใช่มันถ้าเกิดเป็นสีขาวมันถ้าเกิดแกะออกมาพวกนี้มันจะแบบเริ่มแบบ
บานมันบาน
มีสองวิธีค่ะเป่าให้บานกับปั่นอย่างเงี้ยให้บาน
โอ้ยเป่าให้บานกับปั่นให้บาน
คิดดีไม่ได้เลย
ปั่นมันจะตั้งเอานะ
มันจะไม่บานเหรอ
เป่ามันจะกระตุกกระตุกหน่อย ค่อยๆเหรอ
เอาพี่ทิศลองดิปั่นอ่ะ
พี่ลองปั่น
ก็ไอ้นี่
ปั่นขึ้นหรือเปล่า
ปั่นขึ้นหรือเปล่าปั่นขึ้นหรือเปล่าพี่อ่ะ
กู2 ปีแล้ว
พี่เบาเดี๋ยวมันไม่ขึ้นพี่ค่อย
รู้เปล่าว่าทำไมถึงให้มาร้านนี้
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
เพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้ตอนนี้เขาจัดแต่ดอกไม้ใช่ไหมแต่อนาคตอะสำหรับคนที่อยากจะเปิดร้านหรืออยากจะมีอะไรอย่างเงี้ยเขาสอนด้วย
สอนด้วย
เขาจะสอนด้วย
เขาทำเป็นโรงเรียน
สอนปั่น
อันนั้นไม่ต้องสอนก็ได้มั้ง
ก็คือแบบสมมติสนใจ อยากจะแบบเอ๊ะมันยังไงคือถ้าเรียนทีเดียวแล้วมันแพงใช่ไหมครับเราก็แบบมา surf ดูก่อนว่าแบบเราจะชอบไหม เพราะว่าจริงๆแล้วการทำร้านดอกไม้นี่กำไรก็ถือว่าดีมากนะถ้าเรารู้จากแบบแหล่งต้นทุนที่ดีอ่ะแบบแหล่งดอกไม้ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ร้านดอกไม้มีเยอะมาก
ไม่ออกครับ
แต่ว่าแบบแต่ละที่ก็จะมีสไตล์ไม่เหมือนกันเนาะ
อ๋อมันก็มีลายเส้นของแต่ละร้าน
ใช่ใช่ค่ะ
เอาไปให้ดีม
บูดแล้วมั้ง เออทำไมชมพูมันบาน
ดอกไม้หอมจังเลยอย่างเงี้ยนะขอดมหน่อยสิ นี่เขาค่อยๆเป่านี่เห็นป่ะ แต่จริงๆถ้าใช้อยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ค่อยๆบานเองของมันอีกใช่ไหมครับ
ถ้าเขาได้กินน้ำแล้วก็จะค่อยๆบานไปเรื่อยๆ
นี่เขากินทางไหนครับน้ำแก
เขาก็ปั่นปั่นแล้วก็เป่าแล้วก็กินน้ำ
มันจะไม่เต็มหน้าเขา
มันจะเลอะเอานะครับเราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย อ่ะบานแล้ว
โอ้ยบาน
แต่สีขาวคือมันบานคือสีขาวมันเป็นสีที่มันเป็นแบบเป็นธรรมชาติอยู่แล้วของมันใช่ไหมแต่พวกนี้จะเป็นแบบ
อันนี้เขาจะมาเหมือนกับใช่ค่ะมาดอกเล็กด้วยแล้วก็เหมือนตูมนิดนึงเขาจะบานช้านิดนึงแต่สีขาวจะบานง่ายกว่า โอเค
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเนี่ยเรารวบแล้วก็ไปให้ดีมเลย
ยังไงดีมก็ดีใจ เอาแค่ว่ามันจะดีใจหรือมันจะเสียใจก่อนที่เห็นเรา
ที่เราไป
จริง
อุ้ยเจ้านายเห็นป้ายยัง
ยัง
ป้ายอยู่ในรถ
จริงเหรอพี่อยากไปเลยอ่ะทำยังไง
แล้ว ผมบอกเลยว่า
ตั้งใจทำให้ดีมเลยนะป้ายเป้ยอะไรแบบนี้
ดีนะมันเป็นป้ายที่ว่าต้องไปมหาลัยครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมล่ะถ้ายังต้องไปอีกกับผมลาออกจากมหาลัยเนี้ยเห็นป้ายแล้วแบบว่าโอ้โห
นี่อันนี้ให้ดู ดูป้ายหาเสียงน้องดีมน่ารักไหม
ไหน อุ้ยดีมน่ากลัวมากเลยดูหน้ามันอยู่ ดูพี่ดีมดูพี่ดีมน่ารักอยู่นะ
มันเอาลงไอจีนะรูปเนี้ย
เดี๋ยวเราไป
บังคับให้ใส่นั่นเหรอใส่ผมปลอมเหรอ
ไม่ผมจริงมันพี่อันนี้คือผมเก่า
จริงเหรอ
ใช่นี่คือผมเก่าตอนพ้นผมยาวครับ
แสดงว่า เกิดมาก็ขี้เหร่เลยเนาะ
ต่อไปตาพี่คิด
ไม่เคยสวยเลยเนาะในชีวิตมัน
ห่อกระดาษก่อน
น่าจะใช่
เดี๋ยวห่อกระดาษก่อนเดี๋ยวผมห่อกระดาษ
เสร็จแล้วโล่มึงดู
อันนี้ไว้ให้น้องดีม
อันนี้ก็ให้น้องดีม
เรารักมันมากเลยเนี่ยเราทำขนาด
เดี๋ยวมันงานศพมึงมันก็ไป เดี๋ยวก็ไปแทน
งานพี่ก่อนแล้วกันนะ งานพี่เดี๋ยวผมมาจัดที่นี่เลย
ร้านอะไร
รักร้อย
ร้าน
รักร้อยอยู่ตรง
ทองหล่อ17ครับ
ทองหล่อ17
มาง่ายโทรง่ายหรือว่าโทรศัพท์กิ้งเดียวส่งถึง
โทรสั่งมาก่อนก็ได้นะ
อยากได้สวยๆแบบไหนแต่อันเนี้ย
ไปเข้าไปดูในเพจเขาได้
ใช่ใช่แต่อันเนี้ยคือ
ร้อย
เรา present เราทำเองแต่เรามาเรียนที่นี่จากที่เราไม่เคยจัดดอกไม้เนี่ยจัดออกมาเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเขาจะมีเปิดสอนนะอีกไม่นานเดี๋ยวติดตามในเพจแล้วก็เดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อปด้วยรักร้อย
ร้อยรัก ไปเดี๋ยวเราไปให้พี่ดีม
ร้อยรักทำไมพี่ก็ที่รักลอยไหลไป
เปลี่ยนชุดอะไรครับเนี่ย
ลูกพี่มี
ออซ้อนหลัดตายออซ้อนหลัดตาย ลูกกระดอนใครรู้ว่าเป็นลูกกระดอนอาหาอธิการบดีได้
บอกหน่อยว่าถึงแล้วอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เราตามหาน้องดีมนะฮะ
พี่พีทประกาศไหม
น้องดีมอยู่ไหนฮะ
ยิงดีกับลูกเอ้า มันไม่ได้อยู่ เราดีใจมากเลยวันนี้ที่เผ่าเราได้รับ ใบประกาศนียบัตรเรียนจบ เราเป็นตื่นตั้งแต่ตี 5เนี่ยตอนนี้มาให้เมือง
บอกด้วยมาจากไหนบ้างมาจากไหนบอกด้วย
วันนี้เราดีใจมากที่ชาวเผ่าเราได้จบไปหนึ่งคน
เป็นตัวแทนหมู่บ้านเหรอ
เป็นตัวแทนหมู่บ้านเรียนครบพ่อครบแม่มัน30 ปี
รับดอกไม้รับดอกไม้จากพ่อ
รับดอกไม้ก่อน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเขียนว่า
คอนเก๊ก
คอนเก๊กคอนเก๊ก
คอนเก๊ก
เก๊กพ่อมาตั้งแต่ตี 5
อันนี้พี่ทำให้น้อง
เฮ้ยมีของพี่กายด้วย
อันนี้ของพี่กาย
อันนี้ของพี่กายฝากมาให้น้องซิง
บอกคอนเซปต์ด้วย
อันนี้เมียแต่อันนี้ไม่รู้ไปเอาเดาเอง
อันนี้มีหลวงอันนี้เมียน้อยจบไหม
รับ
นี่ของสามกุมารไงสามกุมาร
อันนี้ของสามกุมาร
ของเอเดน
อันนี้ของเอเดน
อันนี้ของกิเลง อันนี้ของเนลล่า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วของมึงหมดแล้ว
อันนี้สามกุมารนะ เขาฝาก
มึงเอาปงเอาป้ายไปด้วยเนี่ยป้ายไปด้วย
อันนี้
ป้ายบอกด้วยนะ
อันนี้
เกิดมามึงขี้เหร่เลยเนาะ กูเคยเห็นมึงสวยตรงไหนเนี่ย
ตอนนี้มีพิรุธอีกแล้วนะหนูดีพร้อมกิน400รับ กาแฟไม่ใส่นมยังผมไม่เข้าเธอไม่ใส่ใจ ของคนไม่มี ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย
อันนี้สนับสนุนโดย บริษัทกายฮารุสุประกอบ
ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ของผมอันนี้ของผม
อันนี้ของมึงใส่
อันนี้ของพี่นะ ขอให้รถไฟนะ
ให้ชนกัน
มีแต่สิ่งดี
ๆอะไรอีกของใครอีก
มีไหมมีของใครอีกไหม
ไม่มีแล้ว
อันนี้เอาหมดแล้วอันนี้ของพี่พี่ซื้อของขวัญมา อันนี้เป็นโคมไฟ
จะได้มีแสงสว่าง
มีจะได้มีอะไรอันนี้เป็นโคมไฟแล้วอวยพรน้องไป
จะได้มีแสงสว่างนำทางชีวิตมึงให้เจอแต่ของดีๆอย่างน้องซิง
ไป
เอาก็ไปเปิด
ทำไมไม่ซื้อพัดลมมาทำไมไม่ซื้อพัดลมมา
พัดลมเอาไว้มึงตายก่อนแล้วก็เอา แล้วพวงหลีด
รู้สึกยังไงมึงมาพูดนี่มา
ตกใจ
ใกล้
ตกใจตกใจมากแต่ว่าหนูแต่งตัวไม่เรียบร้อยวันนี้
เป็นนี่เหมือนหาเสียงเลยว่ะ
กูขอไปเต้นก่อนได้ไหม
อะไรข้าว
เฮ้ยหนูตกใจจริง
เอาดิเอา
อันนี้พี่กายฝากมา
อันนี้เลย จะไป
ไหนอ่ะ
จับ
นี่พี่กายฝากมามาดูก่อน
บ้าตัวน่ารักจะตาย
นี่พี่กายฝากมา พี่กายฝากมา
เอากูก่อนเอากูยิง
นี่ไง
เอากูยิง
พี่กายฝากมา พี่กายฝากมา
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
กิ่งไม้เปล่า ไม้เปล่าไม่มี
อุ้ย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 พี่โลไม่เอา
กายฝากมา
ไม่เอาไม่เอา
มึงรักกูมากเลย
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยของปลอม
ของจริง
ไม่เอา ขอบคุณครับ
ของปลอมนี่ไง
ขอบคุณครับ
คอยคอไว้คอยคอไว้ คอยคอไว้
ขอบคุณครับขอบคุณครับบริษัท Guy Haru Family นะคะขอบคุณครับขอบคุณพี่ทุกคนครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะยินดีด้วยนะ
อ้าวทีนี้ จริงๆแล้ววันนี้ไม่ใช่คนเดียวนะที่เราจะเซอร์ไพรส์น้องอายด้วยน้องอาย
น้องอาย
น้องอาย
อายมานี่
น้องอายอยู่ไหนน้องอาย
มาเอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่
เอามึงขอคอเลยอันเนี้ย อันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ในเผ่าเรา
แล้วเดี๋ยว
อันนี้ดอกไม้ โอ้อย่างนี้กูเรียนดีกว่า ถ้าเขาได้ตังค์อย่างนี้กูน่าจะเรียน
ขอบคุณเจ้านายก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่กายค่ะ
แต่มึงเหยียบไม้ตอนเนี้ย
และเราก็จะมีคนเลี้ยงชาบูพวกเราแล้วในวันนี้
เจ้านายโอนให้20,000อยู่ในบัญชีมึงอ่ะ
จริงเหรอ
เออไปดูได้เลย
ไปดูได้เลย
เหี้ย
ถ้าดูแล้วเจอแบบพวกกูด้วย
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ congrat อะไรนะ
Congrats เรียบร้อยแล้วนะครับ
Congratulation
ยินดีเรียบร้อยแล้ว
ยินดีกับน้องดีมด้วยแล้วก็น้องอายที่ได้รับปริญญาเรียนจบแล้วในวันนี้
ครับ
ก็ขอขอบคุณนะฮะ เจ้านายที่สนับสนุนเงินลงทุนมาให้เซอร์ไพรส์น้องดีมแล้วก็ขอบคุณทีมงานทางการฮารุทุกท่านที่ช่วยกันในวันนี้
ครับขอบคุณตาดอนด้วยนะครับ
ขอบคุณตาดอนด้วยที่คลอดลูกที่น่ารักแบบนี้ออกมา
ได้ครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ทำให้เราได้มาถึงจุดนี้
ครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับ Guy Haru Family บ๊ายบาย
อายก็ดีพี่ไม่ได้ไปนะแต่พี่มาให้กำลังใจที่ร้านดอกไม้ส่งดอกไม้นี่ไปให้
ที่ทำเองนะอันนี้ให้อายอันนี้ให้ดีมเอาไปแบ่งกันละกัน
ส่วนอันนี้เนี่ยลูกทำมาพี่ฝากเอาไปให้นะดีใจด้วยอย่าเพิ่งลาออกนะ อันนี้ข้อมูลสำคัญมึงอย่าเพิ่งลาออกนะ
อย่าลืมว่าพวกพี่รับเรามาตั้งแต่เรายังไม่มีใบปริญญาเลย
ดีใจด้วยนะ ไปเอาไปเอาไปฝากไป